คือตอนเดินเนี่ยหนึ่งสองสาม ถ้ากลับกันก็เปลี่ยนฝั่งหนึ่งสองสาม ก็ลองลองทำดูก็ได้แต่ว่าอันนี้มันอยู่ที่หุ่นด้วยลองลองดูอย่างอย่าง ก็เป็นแบบนี้ครับสามสามทีก่อนหนึ่งสองสามใช่ใช่ใช่คือถ้าหุ่นเนี่ยลองลองใหม่ลองใหม่อีกรอบ หนึ่งสองถ้าหุ่นอย่างเงี้ยมันไม่ได้หุ่นต้องร่วมมือด้วยโดยการชี้เข้ามา พอพอพอปัดหุ่นเข้ามาเท่านี้เราปัดหุ่นก็เราใช้แรงอะเฉียงล้มล้มลงไปตอนล้มก็ดึงขาไปลองลองปัดดู ได้ หนึ่งสองสาม ก็คือ ก็คือว่าต้องหุ่นต้องร่วมมือด้วยแล้วท่านี้คือว่าถ้าเรากว้างไป เดี๋ยวไม่เห็น ท่านี้ถ้าเดี๋ยวท่านี้ถ้าเรากว้างไปอ่ะมันไม่ถึง ท่านี้จริงๆในนาเกโนะคาตะมีคือประมาณสามสิบเซนออกไปต้องต้องไปฝั่งนี้เนื้อเอามาทำไม หนึ่งสองสาม ไม่อย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้เป็นเดอาชีขาเดียวถ้าถ้าท่านี้โอคุริต้องสองขา คือปัดมา หุ่นเป็นใจมาถึงเท่านี้ เราปัดต่อใช้แรงปัดต่อให้ขาหุ่นชนกันแล้วล้มปัดจนล้มไปเลย
อ๋อแต่คือถ้าจังหวะดีก็ออกแรงนิดเดียว
อืม ถ้าหุ่นหนึ่ง สองสามอย่างนี้ไม่ได้ มันจะกลายเป็นเดอาชิ ต้องขาชิดกัน เสร็จแล้วก็คือที่เขาเอาท่าเฉียงเนี่ย มาทำเป็นเดินเฉียงละ ก็คือเดินเดินลงไปข้างหลัง หนึ่ง สอง สาม พอพอปัดเข้ามาอันนี้ลง ครับ จบไปส่วนเฉียงละต่อไปเป็นหมุนครับหมุนอันนี้ก็อยู่ในนาเกโนะคาตะท่าอุจิมาตะ ตอนหมุนคือเอาขานี้หนึ่ง แล้วดึง อืม
เดินไปข้างหน้า
เออก็คือคือหุ่นใช้ดึงหนึ่ง แล้วพอขาก็ไปติดกันขาขาก็ไปติดกัน ก็ติดติดกันเลย ก็ปัด อืมลองลองดูลองดูลองทำดู ฝั่งนั้น อืมอืม
อ๋อเดินซ้าย
แต่ว่า เดินซ้ายเอาขวาเข้าแล้วก็ปัดซ้าย
เอาเข้าเข้าขาเข้าอ่ะ
อ๋อ ช้าช้าไป ช้าไปช้าช้าก็ได้ช้าช้า ก้าวเยอะไปก้าวไปประมาณตรงนี้ได้ไหม เออแล้วดึงดึงเลย ดึงดึงไปข้างหลังดึงแบบหมุนตัวเอาขาขวาเข้าไปใช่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 ครับ ฮาชิโกชิ ต่อจากอันนี้ ที่เขาสอนต่อก็เป็นโออุจิ โออุจิก็เหมือนกันเพียงแต่ขามันจะหลาย step ละ หนึ่งเหมือนเดิม ดึงมาเหมือนเดิมแต่ว่าเมื่อกี้สองเนี่ยเราเข้ามาติดสุดอันนี้เข้ามาครึ่งเดียว ตอนนี้เปลี่ยนจากเมื่อกี้เนี่ย เป็น มันขามันจะเป็นอย่างเงี้ย หนึ่งสองสาม เมื่อกี้อันแรกหนึ่งสองสาม อันที่สองหนึ่งสองสามสี่ ครึ่งหนึ่งอันนี้ครึ่งหนึ่งเออแล้วเอานี้กลับเข้ามา สอง ใช่ ใช่ มันแรกๆมันขัดแหละมันขัดหนึ่งสองสาม พยายามตวัดเนี่ยใช้สะโพก ใช้สะโพกตวัด อืม ทำคนเดียวให้ได้ก่อนแล้วก็ค่อยจับคู่ว่า หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสาม สองสามสี่ ได้ไหมลองดูลองดู